สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงธัญชนกรอดคล้าย ประธานสภานักเรียนโรงเรียนวัดสองคลอง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพัศกรศิริโสดา รองประธานสภานักเรียนโรงเรียนวัดสองคลอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพรประภาเพชรบุตร เป็นเลขานุการสภานักเรียนของโรงเรียนวัดสองคลองค่ะ
สภานักเรียนโรงเรียนวัดสองคลองได้ประกาศเจตนารมณ์ตามข้อคิดเห็นของสภานักเรียนระดับประเทศ
ข้อที่ 1 การส่งเสริมให้นักเรียนไทยเลิกใช้ถุงพลาสติก TSC ชวนเด็กไทยเลิกใช้ถุงพลาสติก
เรามาดูกิจกรรมของนักเรียนในโรงเรียนวัดสองคลองในการลดถุงพลาสติกกันค่ะ
กิจกรรมที่ 1 การให้ความรู้วิธีการเลิกใช้ถุงพลาสติก วันนี้พวกพี่ๆจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการลดใช้ถุงพลาสติก ในปัจจุบันถุงพลาสติกเป็นปัญหาต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทำให้เกิดภาวะโลกร้อน
วิธีลดใช้ถุงพลาสติกมีดังนี้ ถุงผ้าสามารถใช้แทนถุงพลาสติกได้หลายครั้ง
2. ตะกร้า ตะกร้าก็สามารถใช้แทนถุงพลาสติกได้ 3. แก้ว แก้วส่วนตัวสามารถใช้ได้หลายครั้ง
หากเราช่วยกันลดถุงพลาสติกภายใน 1 สัปดาห์ ถุงพลาสติกในประเทศไทยก็จะสามารถลดลงได้ถึง 100 ล้านถุงต่อปีค่ะ
น้องทุกคนเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ
กิจกรรมที่ 2 ถุงผ้าของฉัน แก้วน้ำของฉัน โรงเรียนวัดสองคลองมีการจัดสรรการเรียนรู้ทักษะอาชีพในการผลิตถุงผ้าและจัดสรรแก้วน้ำให้คนละ1ใบ
กิจกรรมที่ 3 การนำขวดพลาสติกมารีไซเคิล โรงเรียนวัดสองคลองได้มีโครงการธนาคารขยะ ฝึกทักษะอาชีพเพื่อลดปริมาณขยะในโรงเรียน
กิจกรรมที่ 4 SK Say No Plastic Bag โรงเรียนวัดสองคลองได้กำหนดวันศุกร์ให้เป็นวันปลอดถุงพลาสติกประจำสัปดาห์ค่ะ
จากการที่สภานักเรียนโรงเรียนวัดสองคลองได้ทำกิจกรรมตามข้อคิดเห็นของสภานักเรียนระดับประเทศ
ในข้อที่ 1 การส่งเสริมให้เด็กไทยเลิกใช้ถุงพลาสติก TSC ชวนเด็กไทยเลิกใช้ถุงพลาสติก
ผลปรากฏว่าถุงพลาสติกในโรงเรียนวัดสองคลองลดลงเป็นจำนวนมากค่ะ